ได้ขี่แต่รถนี่แหละเฮาค่ะ <laughs> โอ้ พุ้นนะ
หาหมู่แม่กองอะ เอาเมื่อวานนี่นะ
เออเนาะ
แม่กองอยู่ไส
จักอยู่ เฮาเจออยู่ไสล่ะ เฮาเจออยู่หม่องใด
เขาเจ้าเอาแล้วล่ะ เขาเจ้าลงแล้วล่ะ
เนาะ
เจ้ามาทางหลัง
เจ้าขึ้นมาทางเทิงบ่ แต่เฮาหาได้แต่ขี่รถเลาะนะคะ กับลงป่านะคะ ยึดรถกับหนทางไว้ <laughs> ซ้ำสิลงพอดี <laughs> เอ้า ทางนั้นไปไสนะ มอไซค์ไปทาง นั่งอยู่เทิงรถก็บ่เห็นว่าเห็ดนี่ กระปกกระเปกนี่ โอ้ย ของยายน่ะเนาะ เห็ด
ละโงกเหลือง
ละโงกเหลืองเราหลายขนาด
ยายเอาสองหมู่เด้ หม่องนี้เด้ ที่เมียมัดไว้
เออเนาะ ถ้าออกมาหั่น
แต่มันก็อยู่ตัวหน้านี่สิ
เออ แม่น ดอนนี่แหละ ดอนนี่ ดอนนี่
ผมไม่ไปหาได้เนี่ย
หือ
ผมไม่ไปหาได้
หาบ่
พูดไปจอดข้างหน้า หม่องสาดแดง สาดแดงที่ได้ปีกาย ที่หัวได้
เอ้า
ขาว
เด้
หม่องตีนโพน
ละโงกขาว
ดอกคือกันแล้วของคนใดดอก
เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกเหลือง
นี่พอคนอยู่นี่แม่นบ่
เออ
อยู่นี่บ่
ใช่ ไปจอดอยู่ไหน
บ่
แม่ของมันนี่แหละ
เด้ ดอนนี่บ่
เออ
ฮะ เอาดอนนี่บ่
เออ
ดอนนี้ ดอนนี้ ผู้ใด คนฮ้องน้องแซวพุ้น เอ้า หม่องนี้ฝนตกได้นี่ มันคือซุ่มหม่องนี้ เขาเจ้าหาก่อนเฮาแล้วแหละ เพราะว่าเฮามัวแต่หลงทาง เออ เออ หาก่อนแหละ ไปทั่วแล้วกลับไปกลับมาแล้วว่าเฒ่านั่นแล้ว หลงทางก็ไม่ได้เห็ด หาทางออกกลับไปกลับมาอยู่ โอ้ย ฝนตกได้ดอนนี่ ซุ่มเป๊ะๆ เลย เดี๋ยวเห็ดก็จะออก เห็ดปวก ต้องเป็นตาเห็ดปวกออก มันดินซุ่ม คนหลายๆ เสียงคน คือไปไวแท้พุ้นนะ มีคนอันนั้นบ่ เฮามาบ่ฮอดวานนี่นะ
เขาบ่ได้มาหม่องนี้
ติ
มาดิ
เฒ่า ไข่มันเด้
ไข่บ่มีดอก ดอกเฒ่า
<laughs> มันสิบ่มีลูกมีเต้ามันบ่ <laughs> ผักติ้วพร้อมพอดี
เออ
ผักติ้วพร้อม ได้ผักติ้วนะเมื่อวาน
เตรียมแกง
เมื่อวานนี่บ่ได้มีผักติ้ว มื้อนี้มีผักติ้วละ
มื้อนี้เตรียมแกง
อันเห็ดหยังนั่นนะ ตัวนี้เห็ดหยัง
เห็ดไตไก่แหละ
โอ้ เดี๋ยวจ้ะ ไตไก่ เห็ดไตไก่ เห็ดละโงก พอแกงได้
ถ้วยน้อยนึงได้อยู่
ถ้วยน้อยได้เลย เขาเจ้าเห็นเป็นหมู่นะ ที่เฮาไปเห็นเทื่อละดอก เห็นเป็นหมู่ เป็นหมู่ เทื่อละถ้วยเนี่ย โอ้ พอแล้ว ฮะ โอ้ ดวงบ่ คือซื้อเลขนี่แหละติ ซื้อเลขก็ผู้ถืกก็ถืก หาเห็ดก็อยู่กับดวง ผู้ไปเห็นเต็มโพนหนึ่งติ หาเห็ดปวกอะ บางคนไปเห็นก็เต็มโพนหนึ่งได้ อยู่กับดวงด้วยว่าซั่น หากินหมานนะ ผู้ใดหากินหมานนะ วันนี้เฮาบ่หลงหรอกเนาะ เฮามาหม่องเก่าละ มาดอนเก่า เมื่อวานนี้นะ หลงทางเสียเวลา หลงป่าบ่ได้เห็ด <laughs> หาแต่ทางกลับ หาแต่ทางไปหารถ หาแต่ทางเมือหลงทาง บ่มีเวลาหาเห็ดเลยติ เป็นหมู่ พึบๆ ให้เบิ่งได้ไหม พึบๆ พึบๆ หน่อไม้ก็บ่มีพุ้นเด้ หน่อไม้ก็บ่ออก แห้งเกิน ถ้าเฮามาออกกำลังกายเดินป่า ใช้พลังงาน แล้วก็เหงื่อออก เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง เห็นเป็นหมู่ เต็มกะต่าก็สิได้เมือล่ะ <laughs> เลาะหลายจนเหงื่อออกพอแล้วนี่ ให้โชคให้หมานนะแม่ เห็ดก็ได้ติ ผู้โชคผู้หมานย่างมาซื่อก็เห็นว่าซั่นเพิ่นว่า ย่างมาซื่อก็เห็นได้เห็ดว่าซั่น ย่างมาหม่องนั้นว่าซั่น ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน หมากม้วยๆ อันนี้แหละ เพิ่นว่ามันสุกแล้ว เอาเม็ดมันไปต้มกินว่าซั่น มันจะคือเม็ดบักหวดนี่บ่ ทรงมันนี่ ข้างในมันสิเป็นอันนี้ คือเม็ดบักหวดนี่บ่ ต้มกิน แต่ก่อนกินต้มเม็ดบักหวด เดี๋ยวนี้เฮาบ่มีฮอดต้นบักหวด บักผีพวน เครือบักผีพวนก็กำลังเป็นดอก เครือบักผีพวนกำลังเป็นดอก ยามบักผีพวนก็มากินบักผีพวน ต้นบักผีพวน นี่คือต้นบักผีพวน ยามฝน ฝนตกเร่งๆ มันสิมีหมากมีผลเนาะ บักผีพวน ทางชายป่า ทางชายทุ่ง ก็บ่เห็น บางคนเขาว่าชายทุ่งชายป่าเห็น บ่อยู่ในดอน ชายป่าชายทุ่งก็ดี ฝนจะมาแล้วนี่ ปอกแป๊กปอกแป๊ก เห็นบ่ มีบ่ อันนี้หมากอิงอาเด้อค่ะนี่ มันสิคือหมากหว้ากับหมากหวดนะ หมากอิงอา มันกำลังเป็นดอกอยู่ คันเอามาโพดยังบ่รู้เรื่องอยู่นี่ จักสิเมือทางใดไปทางใดแล้วนี่ บ่รู้เรื่องเลย <laughs> เห็ดเผาะเห็ดแพะเด้บ่มีบ่ เห็ดแต่เฒ่านี่ติ <laughs> ตัวไหนเอาก่อนแล้วเฒ่า หักถิ่มเบิดแล้วติ <laughs> รถอยู่ไสบัดนี้ บ่เป็นหยังที่เฮาหาแต่รถ <laughs> หาแต่รถอยู่ ย้านหลงทาง หาแต่รถกับอัน หาหม่องมีทางย่าง ย้านมันหลงติ อันนี้เด้เห็ดหยังบัดนี้ สีเหลืองๆ โอ้ แม่นบ่ อันนี้บ่มันอยู่ เออ เออ ฮอดรถละติ เดี๋ยวเด้อ ได้เห็ดเหลืองละ สองดอก สองดอกเองเหรอ โอ้ จ่มหลายนะ หายสองดอก จ่มหลายแล้วหายสองดอกหนึ่งอะเด้ ไปทางพี้ ทางพี้ ซะ จักทางใดบัดนี้ ย่างเลาะนำทางได้สองดอก <laughs> เขาเจ้าก็สิหานำทางนี่ว่าจั่งใด สองดอก โอ้ พี้เด้ทาง ทางไปหารถ พุ้นน่ะ มอเตอร์ไซค์คน ดูดิ ดูดิ โอ้ หลายหลาย คนเยอะแยะ ไสอยู่ไส ทางไหนบัดนี้ โอ้ พี้ <laughs> นำหาแต่กันติ มาหายามเห็ดปวกอะ เห็ดปวกออกขนาดใด ออกเยอะ เพิ่นหักได้ดอกเพิ่นน่ะ ได้ไปขายเพิ่น อันนี้หาบ่ได้ดอกอันนี้ แอดมินได้มาแต่ถ่ายคลิป <laughs> อยากเจอหมู่หลายๆ เก็บ ว่าซั่น ถ่ายให้อัน FC เบิ่งนะ ดอนใดนี่ รถได้สั่น อันที่เฮาผ่านมาน่ะ ได้สองดอก แอดมินได้ แม่น ก็อันตอนเอิ้นน่ะ กำลังอันเห็นเห็ดสองดอก มันอยู่ในฮ่มป่าขะเม็ก เห็ดเหลืองนะอยู่ในฮ่มป่าขะเม็ก เออ บ่ สองดอก เฮาบ่ได้เคลียร์เลยเด้ เอาแล้วก็มาเลย มันดอกน้อยได้ ดอกน้อยคือของเพิ่นหั่นแหละ เออ มันละโงกเหลืองมันดอกน้อยๆ บ่ดอกใหญ่ อันนี้ก็มีแต่บ่อนเพิ่นเคลียร์นี่เด้ โอ้ ผักติ้ว เห็นผักติ้วแล้วบัดนี้ ผักติ้วพร้อมแกงเห็ดนี่ ผักติ้วยอดสวยๆ เลย พอดีได้ผักติ้วพร้อม แกงใส่เห็ด แกงเห็ดละโงก ซดน้ำโกกโกก งามขนาดเลย สองยอดก็สวยสวย เพราะว่ายามมื้อเช้าน่ะคนหาหลาย เฮาต้องมายามตอนบ่ายที่มันออก ยามมื้อเช้าน่ะคนเอาแล้ว ทีนี้มันจะออกตอนบ่ายนะ เฮาก็มาตอนบ่าย ยังเลย กำลังวิจัยว่าเฮาต้องมาตอนบ่าย <laughs> มื้อวานเฮามาตอนบ่ายเฮายังได้นะ อันนี้ผักติ้วแกงบ่อันนี้ คืองามแท้ สวยๆ เลย ผักติ้ว บ่แกงก็เอาไปต้มใส่ ต้มส้ม เก็บก่อนมันสวยๆ สวยๆ สวยๆ ผักติ้ว เฮ็ดบ่ได้หลายก็เอาแต่ผักติ้วนี่ล่ะ <laughs> เอาไปกินกับลาบเลย ผักติ้ว ผักติ้วสวยๆ เอาไปกินกับลาบก็โอเค ผักติ้วสวย อยู่ไส บ่ ฮอยเขี่ย กำลังวินิจฉัยว่าถ้าเฮาต้องมาตอนบ่าย คือมื้อวานนี่ ยามมื้อเช้าเขาเจ้าเอาเบิด แต่เฮาต้องมาตอนมันสิออกรอบสอง ไปเลย รอหาแต่ทางออกกับรถเลยเฮา หม่องเป็นแปน ที่เอาเห็ดสองดอกก็เป็นแปนอะไร อยู่ข้างนอกเลย แปนเขาหล่ออยู่ เฮาบ่มีใบตองปก มันอยู่ในต้นอัน ต้นขะเม็ก ฮะ มันอยู่ในต้นขะเม็ก เห็ดเหลืองน้อยหั่นนะ บ่มีเห็ดเผาะบ่แถวนี้ อันนี้ไผ่หยังอันนี้ ไผ่น้อยวะ จ้างให้เว้าสองดอกอันบ่ <laughs> บ่ให้อีกบ่ ขออีกได้ไหม จัก 10 ดอก เพิ่นน่ะ 10 บาทา 5 บาทลือเพิ่นติ <laughs> แต่เฮาโลด ได้แต่พอแกงมื้อใดก็ได้ติ ไคแต่บ่แดด ถ้ามันแดดนี่ โอ้ย ย่านขาลากแล้วปานนี้ อันนี้มันบ่แดด ไคแน่ มันบดๆนะ มันบ่แดด
ใส่เห็ดเผิ้งอัน
ฮะ
เห็ดอันสีเหลือง
อันเด้ สองดอกนี่ น้อยๆนี่ นี่ อันนี้เลยเด้
น้อยขนาด
น้อยขนาดเลย สองดอก ดอกใหญ่ก็บ่ได้ ได้ดอกน้อย
เราออกมาแล้วบ่
จัก ย่างนำก้นกันอยู่ได้ จักฮอดรถแล้วบ่ มันฮอดรถแล้วบ่ หึ อยู่ไส ติ บ่ เห็ดละโงกเหลืองหะ แถวนี้เลยติ ปีนี้มันย้ายบ่อนบ่ มันย้ายบ่อนบ่ ไม่อยู่หม่องเก่า หรือว่ามันยังบ่ออก มันยังบ่ออกบ่ ฮอยเขี่ย ใส่ ไปเลย ยังอยากได้ยินนี่
ขาลาก
ขาลากเลย อันนี้ผักติ้ว อันผักติ้วแกงบ่อันนี้ ใช่หรือเปล่าเนี่ย มันจะมีสองแบบนะ ผักติ้วขนกับผักติ้วอันหนาม ผักติ้วหนามจะแกงออกเปรี้ยวๆ ผักติ้วขนมันจะไม่อร่อย หารถ รถอยู่ไสบัดนี้ติ หึ มาหยัง เขาเจ้าเอาบ่ เออ
ตอนที่เราเห็นขาสามสี่ขาก็เลาะทาง
เขาจะเอาอันดอกเหลืองนี่เลาะทาง
บ้านเฮาตัวอัน
หึ จังหวะ
เข้าไปพร้อมกันกับเฮานี่
โอ้ ได้ของสาดอกหนึ่งว่าซั่น
แสดงว่ามันออกอีหลีตัวเห็น
เออ นี่ ถ่ายในกระต่าได้ค่ะ กระต่านี้มีผักพร้อมกระต่า เมือบ่บัดนี้
เอ๊ะ
บ่เมือบ่ซั่น
เขาเจ้า ของเขาเจ้าเคลียร์มันเหลือ สงสัยไข่มันเหลือ
หั่น เขาก็เคลียร์อีกเลยแม่ซะ โอ้
นี่ไง
<laughs> หลักฐาน หลักฐาน ถ่ายแน่ ถ่ายแน่สิ มาถ่าย มาถ่าย อยู่ในนี้เลยนะ ตั้งจุกุเลยนะนี่ ได้จัก 10 ดอกได้สิคักนะ
แบบนี้เนาะ หมู่ใหญ่
แม่น
หาเลาะ
ดอกเดียวนี่
ได้เห็นจัก 10 ดอกแบบนี้นะ
มันก็เหลือเขาเจ้า เหลือตาเขาเจ้าหรอก
เหลือตาอันนี้
เหลือตาแหละ หม่องเขาเจ้าเคลียร์จนเปลี่ยน
แปลกเตื้อ เดี๋ยวเพิ่ง เหลือตา ของยังบ่ได้ ยังมืดอยู่
เหลือตาอยู่ติ ไข่อื่นเนี่ยบ่มีบ่ไข่อื่น โอ้ นะ
บ่มี
คักขนาดเลย
น่าจะออกแต่เมื่อวานนี้อันนี้
เนาะ
คนบ่มามื้อนี้
มื้อนี้ติ ถ้ามีคนมาก็บ่เหลือ
เอ๊ะ สวยงาม
แต่ไข่
สวยงาม
มีความใจ มี เขาเรียกว่า
มีกำลังใจ มีกำลังใจขึ้นมา
เออ
ไม่ค่อยเปลี่ยนเน็ต
หืม
เน็ตตลาดเน็ต
แบบว่าบ่ละดอกอะ เดี๋ยวก็เก็บ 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 ที่ก็ได้ ได้เห็นได้ดุนะ เจ้าที่เจ้าทางก็หา เบิกตาให้นะแม่ติ เห็นเป็นหมู่ให้นะแม่ ทีละดอก ทีละดอกกะ 10 เทื่อก็ได้ 10 ดอก หืม
ไปทางหลัง
ใส่ ใส่
ไปทางนี้เปรียมผุด
อันนี้หามา นี่ กลับคืนเก่าบ่ หาแต่อัน ก็โง่มาแต่หนทางอีก
หาลงไปทางหน้า
มันอยู่ในฮ่มอัน ฮ่มขะเม็ก แต่มันก็อยู่แป้นแป้นคอโลอยู่ ก็สิเห็นหั้นใด เห็ดละโงกเหลืองนะ